ตอนนี้เขาอยู่บ้านเพื่อนคุณแม่ราตรีนะครับ นี่เพื่อนคุณแม่เพื่อนคุณแม่นะครับนี่ของน้ำเราก็สิมา ตัดหญ้าให้คุณแม่นะครับ แม่อายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้ว เป็นคุณยายแล้วเราสิมาตัดหญ้ารอบบ้านให้ครับ นี่ครับคุณยายเจ็ดสิบเจ็ดแล้วเด้นี่นี่หาน้ำใหม่ไว้ทะเลข้าวสารไว้ยาย
ไม่ไม่ต้มลูก
เอาไว้ต้ม
จ้า
มากับคุณหมอแนบ
ไม่ไม่ได้แล้วหรอกลูกเอาไว้ต้มไว้ต้มกินไว้อะไร
นี่ สิมาตัดหญ้าให้คุณยายนะครับ นี่บ้านคุณยายอืมตัดหญ้าให้นะครับ แล้วตอนบ่ายๆสิเอา
เป็นทหารที่โน่นนี้
ข้าวสารกับ ไข่กับปลากระป๋องมาฝากเพิ่น
เพิ่นบ้านเกิดเพิ่นอยู่กรุงเทพเพิ่นอยู่ลพบุรีสมัยโน้นเนาะ
เดี๋ยวตัดหญ้าให้ยายก่อนก่อนฝนสิตก ตัดรอบๆบ้านนะครับ ขั้นต้นตัดรอบๆบ้านให้คุณยายซะก่อน เพื่องูเพื่อหยังมันเข้ามาสนนะ ตัดรอบๆบ้าน ตัดบริเวณรอบๆบ้านให้ยายทางไปห้องน้ำรอบบ้านซะก่อน เดี๋ยวพอกันไหมตอน มาสมห้องน้ำมานี่มานี่ลูกนี่มา มานี่มา
มามาหาคุณยายเร็ว
เร็วมานี่เร็วยาตบน้ำใหม่อีกคนอ่ะ
โอ้ใครเอ่ยใครเอ่ยใครเอ่ย
สวัสดีครับคุณย่ายัง
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับคุณย่ายังลูกสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ยคนเก่ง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 สวัสดีครับก่อน
ใครมาฝาก
ว่าไงครับหึ
กำลังนะฮัก
ว่าไงว่าไงคนเก่งว่าไงโอ้ยมันมันมันนะ
กำลังมึน
ซื้อของมาฝาก
อืมครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะลูกนะขอบคุณมากค่ะลูก
ค่ะ
เนี่ย
แม่อย่าไหว้หนู
มานั่งก่อนลูกมานั่งก่อนลูก
ไปเบิ่งก็ตัง
โอ้มามาวันไหนคะนี่
ฮะ
ไปเบิ่ง
มาตั้งแต่
มามาอยู่นี่เหรอ
ใช่ค่ะ มาตั้งหลายวันแล้วค่ะ
ได้จักบาทเงินทกสได้จักบาททกส
แม่ได้ห้าร้อยแม่ยังไม่ได้เงินเลย
เงินได้หยัง
ลูกคุณมา
อ๋อ
อันนั้น
โอ้
เอ้ย
เอาไงครับกินข้าวหรือยังครับ ขอบคุณมากลูกนะขอให้เจริญเจริญนะลูกนะ
นี่ผู้น้อยว่าผู้ใหญ่
ครับผม
มันขวัญยืนครับสวัสดีครับเก่งนะ โอ้โอ้หึ
พ่อได้กินพ่อได้หุงสักครับ
อะไร อ่าไม่เป็นไรลูก
ได้เมื่อบานมันจะมาฝากไหม
เออขอบคุณมากลูกเอ้ยมาเอาหน่อไม้ไปฝากวันไหนจะกลับบ้านบอก
น้ำใหม่พ่อได้กินอยู่ครับ
อืมอยู่บ้านนะ
ไปอ่า
หาแม่แม่ยาย
เล่นนี้ชอบเล่น
ไม่อุ้มอีกแล้วยายแล้ว
อย่าออกไปนะ
ต้มน้ำใหม่ป่ะครับ
เอ๊ะค่ะต้มหน่อไม้เอาไหมกินไหมตอนเย็นน่ะ
ผมไปหาอยู่เมื่อเช้านี้
เหรอ
ได้อยู่
แกงไหมลูกจะแกงไหม
พูดอะไรไม่นั่งหลับคน
เออแม่ไม่ต้องใส่ไม่ต้องส่วนคนบอก
นอนเล่นอยู่นี่แหละเมื่อคืน.